สวัสดีค่ะ จะฝ่ายอิงแลนด์นะคะ นี่ก็พามาถิ่นดูถิ่นเก่า
สวัสดีค่ะ
นี่เพื่อนจอยมาหาเพื่อนจอย
สวัสดีค่ะ พาพาเพื่อนมารี remember มามาไอ้เนี่ยระลึกถึงความหลังจ้ะนะเพราะว่าแถวเนี้ยพวกจอยมาเก็บดอกน้ำมันนะ
อืม ดอกน้ำมันไปกินกัน
เอาไปกินเพื่อนๆเออจอยจะบอกให้ เมา
เมาน้ำมัน
กินเยอะไปหน่อยเนาะต้มกินเยอะมากเลยนะนะอร่อยมันหวานยิ่งเพื่อนๆแต่ว่าไอ้นี่จ้ะเมาจ้ะเวียนหัวอ้วกแตกกันใหญ่เลย <laughs>
ใช่ อืม พอนี่
ไปจ้ะ
พอนี่จาก tadcaster ประมาณเกือบสองปีแล้วเนาะ
สองปีแล้วแกสองปีสองสองปีจ้ะ
สองปีแล้วเนาะเออสองปีแล้ว
สองปีแล้วจ้ะ
เลยอืม
น้องเขาก็หัดถ่ายนะเพื่อนๆนะถ้ามันสั่นสะเทือนหรืออะไรยังไงก็
อืม ก็ขออภัยด้วย
อ่ะเขาก็พยายามให้ดีที่สุดแล้วจ้ะมือใหม่นะเพื่อนๆเนาะ
อืม อืม
ไปจ้ะเดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยวเขาจะถ่ายข้างหน้าให้ดูจ้ะ
จ้ะมีหมู่
ก็มีไข่ขายด้วยนะ
โอ้มีขายด้วย หมู่บ้านสตันวิลเลจหมู่บ้านที่แบบดีที่สุด ใน tadcaster ใครๆก็อยากมาซื้อหมู่บ้านในหมู่บ้านนี้ มันเงียบมาก ไม่มีคนเดินเลยอะ
นี่ไงโดนอยู่นี่ไง
อ๋อเดินอยู่คนหนึ่ง <laughs> ลืมไปบอกไม่มีคนเดิน เดินมันต้องคนหนึ่งไง
เออเดินอยู่นี่ไงมองไม่เห็นเหรอ
น้องดูดิเงียบมาก ขนาด
เขาหลับเนาะแก
เขา โอ้หลับแล้วนี่จะเที่ยงแล้วเนี่ย <laughs> จะเที่ยงแล้ว ยังจะหลับอีกเหรอเนี่ย
นอนนอนด้วยกันไงเมื่อคืนน่ะ
เออเดินเข้าป่า ป่าที่ไหนก็เหมือนกันหมดเนาะรกๆคล้ายๆป่าเมืองไทยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ที่บ้านเราจะร่มรื่นกว่าร่มรื่นกว่า โอ้ต้นตำแยเต็มเลย นี่ค่ะเพื่อนๆต้นตำแยเมืองนอกเห็นอย่างเงี้ยจะไปถูเชียคันขยเยิงเลยผักเสี้ยนดังเปาะๆดูฟังเสียงสิคะเพื่อนๆกรอบขนาดไหนอะ
กรอบอยู่
เออ
ลองชิมไหมล่ะแก
เดี๋ยวรอดองให้เสร็จก่อน <laughs> เอาชิมตอนนี้ไม่ไหวจริงๆตอนนี้ไม่ไหวดูทางจะเหม็นเขียวย่างเยอะอยู่เนี่ย
ตอนนี้ไม่ไหวเหรอ เฮ้ยเขาเขา กินได้นะแกแต่มันจะออกขมๆไง
นะ เหรอ
อ่า
ไอ้ฟันสิงโตยังไม่เคยกินเขาบอกโหมันจะคล้ายๆเลยนะ
อ่าขี้เหล็กแก
ขี้เหล็กยังไม่เคยเอามาแกงกินสักที ใช่
Yeah, you you see you know this one
One with all that gear, are you?
It's got garlic mustard.
I have no idea.
I
ดูสิคนแก่ออกมาเดินออกกำลังกายกัน วันนี้อากาศดีมากเลย อุ่นๆ
Welcome to my run
<laughs>
อาณาจักรของเรา
เนี่ยเพื่อนอะจอยข้างหน้าเพื่อนแก
It's my run นะ
อืม
my my freedom มองหาผักเสี้ยนนะแก
หาผักเสี้ยนอีก ฮัลโหลเดี๋ยวโหเข้ามาสิ คันคัน <laughs> คันค่ะคัน มาคัน จะเกาให้ก็เกรงใจเหลือเกินกลัวโดนดีด
ดีดแกแน่แหละ
อืม
นับเอาคนละตัวนะ
เออเนี่ยขี่กว่าจะปีนขึ้นคงจะไม่ไหวแล้วโอ้ยอยากจะคาบกล้องดูสิเนี่ย
เหรอก็เราจะจับก็ต้องทำอย่างนี้นะอย่าเอามืออย่างนี้เดี๋ยวมันจะกัดมือ
อ๋อเหรอ
เออเขาบอกอยู่อย่างเงี้ย
อืมงั้นก็ไม่กล้าดีอ่ะ
อืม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  บางทีมันมันนึกว่าให้อะไรมันงับมือนะ
อืม เนื้อให้อาหาร
อืมไอ้ขนไอ้ตัวนี้ขนร่วงดูดิ มันอ้วนนะอ้วนท้องป่องเลยนะ
อืม ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
ไม่ชอบก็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 น่ารักแต่ไม่กล้าขี่อ่ะ
อืมเหมือนเขาตัดตัดตรง skinhead ให้มันเห็นไหม
เออตัดเป็นทรงตัดเป็นลายทรงให้มันนะ
อืม ดีไม่มัดผมเปียให้ด้วย
เออ ผมก็ไม่บางตาบางตัวนี่ผมบางตาอยู่
นี่ น้องเขาก็กำลังจะเดินใต้สะพานจ้ะ
อุโมงค์เนี่ยได้ไหมลอดข้ามอุโมงค์แล้วแต่นะโชคดี
เออ โชคดี เออแกเดินรอบสักสามสี่รอบดิ
เพราะบ้านเราไม่มีอะไรลอดท้องช้างไงอุโมงค์
เออไม่มีอะไรจะทำไงเดินลอดไปลอดมา
อุโมงค์นี่เก่าแก่แล้วเนี่ย
อืม ใช่
ตั้งแต่มาอยู่ก็เห็นตลอด เห็นกล้องด้วย
เสียงก้องเสียงดัง
เหมือนพูดในไมค์เลย
น่าสวยมากแต่พอออกมาเนี่ยสวยสวย
เห็นไหม
สมัยก่อนเราเดินหาเห็ดไงแกตรงนั้นน่ะ จำได้ไหมที่เอาไม้ไปไปไอ้นั่น
โอ้แต่เคยเดินไม่เคยฉันไม่เคยเดินไปทางนี้ไง
ตรงนั้นน่ะ ไม่ทางนี้ไม่เคยไงแต่มันมีบ้านเห็นไหมหลังใหญ่ๆตรงนั้นน่ะ อ่า นี่จ้ะไป อืมนู่นน่ะเขานั่งเหนื่อยอีกอะ ไปกลับบ้านกัน กลับบ้าน
หมอผู้ชายปะ
ไปเดินไปกลับบ้าน มองผู้ชายไม่ ถ้าเป็นกระเทยจะบอกให้ดีเป็นผู้ชาย อืม นี่จ้ะ น้องเขาเนี่ยนางถอดเสื้อออกทิ้งอะ ออกมาสองสามรอบแล้วเพื่อน
ออกจากบ้านนะเย็นนะออกจากบ้านเนี่ยตอนจะโอ้โหเนี่ยรักแร้เปียก
รักแร้เปียก นี่จ้ะ ยังไงมอเตอร์ไซค์เพื่อน นู่น
เท่เรื่อง
เท่ เพราะว่ามี เอฟ ซี เขาถามอยู่บอกว่าที่อังกฤษไม่มีมอเตอร์ไซค์เหรอ ฉันบอกว่ามี bye bye เนาะ bye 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 จ้าทุกคน